อันตรายคุณอาจจะเป็นขาลีบแบบเคสนี้โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว เคสนี้หมอซันมาเตือน เคสนี้หมอซันมาบอกเคสนี้หมอซันกำลังใจครับ เคสนี้เห็นไหมครับทุกคนครับขาสองข้างนี้ไม่เท่ากันครับ ข้างนี้เป็นยังไงฮะ เล็กกว่าเห็นไหมฮะ ข้างนี้เล็กกว่าข้างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างนี้ลีบ คนไข้มีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขา ปวดสะโพกร้าวลงขา คุณหมอเป็นบอกเป็นกระดูกเส้น และปล่อยให้อาการปวดมันเป็นเรื้อรัง ไม่รักษาให้มันถูกวิธี ไม่ยอมรักษาให้มันจบ ไม่ยอมรักษาให้มันอาการดีขึ้นเลย สุดท้ายกว่าคนไข้จะมาเจอหมอซัน ต้องถือไม้เท้าและขาลีบไปแล้ว ถึงตอนนี้ฮะมันพูดยากมากเลยครับที่จะกลับมาให้อาการปวด วันนี้หมอซันทำหน้าที่ในการฝังเข็มให้คนไข้ให้อาการดีขึ้นได้ แต่วันนี้ถ้าคุณรู้แล้วว่าเป็นกระดูกเส้น กระดูกทับเส้นเป็นลีบที่ต้องรักษา อย่าปล่อยให้นาน อย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะ อย่าปล่อยให้มันเป็นจนขาลีบ ถึงแม้หมอซันให้หายปวดได้ แต่ขาลีบกว่าจะต้องฟื้นฟูกลับมาอีกมันไม่ง่ายนะทุกคน นึกภาพปะมันไม่ง่ายดูแล้วบางคนบอกไปทำกายภาพไปทำกายภาพไปทำกายภาพไม่ใช่ ถ้าคุณปวดอยู่คุณต้องไปเคลียร์ความปวดอยู่ แล้วปรากฏยิ่งทำยิ่งปวดยิ่งทำยิ่งปวดก็ขาก็ยิ่งลีบอย่างนี้แหละฮะอันตรายมากๆโอเคทุกคนให้เป็นกำลังใจทุกคนนะสำหรับวันนี้รีบไปรักษามันหายปวดใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับ